กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มีเกมดีๆมาแนะนำนะครับผมเป็นเกมใน Play Store ซึ่งสามารถโหลดได้ง่ายๆเลย เป็นเกมที่สามารถสร้างรายได้ให้เงินจริงเราได้นะผมเป็นเงินเข้า True Money Wallet ด้วยก็ได้หรือจะเป็นเงินโอนบัญชีธนาคารก็ได้เลยนะครับผม
ก็เดี๋ยวเรามาดู EP 2นะครับผมก็จะมาให้ดูนะว่ามันได้เงินจริงๆไม่ได้โกหกนะครับผมว่าเราสามารถขายชิปได้ อันนี้ดูบันทึกการส่งนะครับก็6ล้าน15ล้าน14ล้านนะครับผม เนี่ยคุณเห็นเลขตองพวกนี้ไหมครับสามารถ add ไลน์เพื่อไปส่งชิปให้เขาได้เลยนะครับซึ่งจะมีค่า ชิปที่รอปลดนะผมก็คือภาษีที่เราต้องส่งนะครับก็ขึ้นอยู่กับระดับ VIP นะครับ ก็ประมาณนี้เลยเห็นไหม มีการจำกัดส่งชิปแล้วก็จะมีค่าธรรมเนียมในการส่งชิปด้วยครับ ไม่ใช่ว่า 2M คือส่งได้ 2M เลยบางทีเสียค่า ภาษีประกันมันนะผมค่าส่งชิปก็ประมาณหลายแสนเหมือนกัน นะครับแล้วก็จะมาให้ดูนะครับว่ามันได้ตังค์จริงๆผมไม่มาหลอกหรอก อ่ะนี่นะครับ จำได้ไหมยอด600มีครับ เนี่ยยอด 1,500 ล้านห้าก็มี15ล้านก็มีครับ14ผมก็มี นี่คือยอดนะครับแล้วก็จะให้มาดูราคาซื้อขายนะครับ นี่ ราคาขายชิปนะผมถ้าซื้อกับเขาเนี่ยบาทมันจะตกบาทละ 9,100 นะครับผม ถ้า ซื้อ10บาทก็ 11,000 แต่ถ้าเป็นเงิน M ก็เป็น 901,000 ผม